อยากจะฝากในเรื่องของการแข่งขันเรือยาวประจำปีของจังหวัดสงขลานะครับครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับเพราะงั้นเนี่ยจากที่ผ่านๆมาหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าการพัฒนาในเรื่องของการกินเหล้าพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กอะไรต่างๆเนี่ยก็พัฒนาดีขึ้นก็ในเรื่องของเหล้าบุหรี่นะครับหรือการพนันต่างๆเนี่ยก็ไม่ควรจะมีในพื้นที่ของการแข่งขันเรือยาวประจำปีของท่าน้ำวัดบางหยีตำบลบางกล่ำอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมหรือกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในชุมชนและอย่างหนึ่งก็คือห่วงเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขภาวะเรื่องของคนต่างๆเนี่ยมาเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณไปกินเหล้าสูบบุหรี่นะครับคนที่เชียร์รอบๆข้างคุณเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบไปด้วย
บ้านร้านรวง
มีการบันทึกข้อตกลงเนี่ยอันนี้เป็นปีที่สามนะถ้าพูดถึงเนี่ยตั้งแต่ปีหกหกหกเจ็ดอันนี้ปีหกแปดนะครับก็คือสามปีมันมีการพัฒนาขบวนการกลไกเนี่ยดีขึ้นอยากให้มีพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยได้บูรณาการร่วมกันในการจัดงานบุญประเพณีต่างๆ
เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า
ในนามของเครือข่ายก็ฝากนะพี่น้องทุกคนนะครับที่มาร่วมเชียร์ เป็นกำลังใจให้การแข่งขันเรือยาวประจำปีนี้นะครับปลอดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่นะครับและก็การพนันด้วยครับขอให้ทุกคนถือปฏิบัตินะฮะก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พื้นที่อื่นๆในอนาคตข้างหน้าครับ
น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกลน้ำโขงโยง